สายมูห้ามพลาดร่วมแก้ชงขจัดอัปมงคลหนุนนำดวงชะตาตามแบบตำรับของวัดห้วยหลาดเตรียมประกอบพิธีลอดซุ้มประตูป่าของวัดห้วยหลาดอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาพร้อมยกครูสงน้ำหลวงปู่ศรีมั่นพ่อท่านกลายพระประหลัดวรวิทย์ทิตธรรมโมเกจิหนุ่มสืบสานพิธีเข้มขลังวัดห้วยหลาดตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเตรียมจัดพิธีศักดิ์สิทธิ์ลอดซุ้มประตูป่าในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นหนึ่งเดียวที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 70 ปีโดยในปีนี้การจัดพิธีนั้นตรงกับช่วงวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 โดยจะเริ่มจากการบวชเนกขัมมะและมีพิธีอัญเชิญหลวงปู่ศรีมั่นเทพอินโท พระผู้สร้างวัดตั้งแต่สมัยอดีตกรุงศรีอยุธยาในช่วงเวลาใกล้เคียงกับยุคของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรวมทั้งพระเกจิที่มีชื่อเสียงในอดีตอย่างพระครูโกวิทธรรมสารหรือพ่อท่านกลายอดีตเจ้าคณะอำเภอรัตภูมิและอดีตเจ้าวาดวัดห้วยหลาดโดยอัญเชิญรูปหล่อจากวิหารขึ้นสู่เบญจาเพื่อให้ผู้ศรัทธาได้ร่วมส่งน้ำปิดทองขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นก็จะทำพิธีสำคัญของวัดห้วยหลาดนั่นคือพิธีลอดซุ้มประตูป่าสำหรับพิธีลอดซุ้มประตูป่านั้นเป็นพิธีการที่ได้รับคำชี้แนะจากหลวงปู่ศรีมั่นเทพอินโทที่ได้ลงมาทับทรงและร่างของพระอธิการขาวอดีตเจ้าวาดรูปที่3โดยให้มีการทำพิธีลอดซุ้มประตูป่าเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดซึ่งจะมีการลงแรงของชาวบ้านในการสร้างซุ้มประตูป่าขึ้นมาเพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ลอดพร้อมกับให้พระภิกษุสงฆ์นั้นประพรมน้ำพระพุทธมนต์โดยพิธีดังกล่าวนี้ถอดแบบมาจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลที่เมืองเวสาลีในครั้งนั้นเกิดโรคภัยข้าวยากหมากแพงประชาชนได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากจึงได้มีการอัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาช่วยปัดเป่าขจัดทุกภัยที่เกิดขึ้นโดยพระพุทธองค์นั้นได้ทำการสั่งให้พระอานนท์นำบาตรมาใส่น้ำประกอบพิธีและทำน้ำพระพุทธมนต์ขึ้นมาเพื่อประพรมให้กับประชาชนซึ่งทำให้เกิดกำลังใจพ้นจากทุกข์จากโรคภัยและพยันตรายมนต์ดำต่างๆวัดห้วยหลาดนั้นได้สืบทอดปฏิบัติกันมาเป็นเวลายาวนานในส่วนของการทำพิธีลอดซุ้มประตูป่าซึ่งเป็นประเพณีประจำปีของทางวัดมาอย่างยาวนานในสมัยของพระครูโกวิทธรรมสารหรือพ่อท่านกลายอดีตเจ้าอาวาสได้จัดพิธีลอดซุ้มประตูป่าทำให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจร่วมพิธีเป็นจำนวนมากในทุกปี เมื่อสิ้นอายุขัยของพ่อท่านกลายในปี 2559 พระประหลัดวรวิทย์ ทิตธรรมโมเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันได้สืบทอดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่คู่กับวัดห้วยหลาดและในทุกปี โดยในช่วงของวันวิสาขบูชา จะมีการทำพิธียกครูบูชาคุณ ถวายมหาสังฆทานร่วมกัน และทำพิธีลอดซุ้มประตูป่า โดยมีพระประหลัดวรวิทย์และคณะภิกษุสงฆ์นำขบวนลอดซุ้มประตูป่าผ่านเข้าไปก่อน แล้วมานั่งเจริญพระพุทธมนต์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับญาติโยม ขณะเดียวกันพระภิกษุสงฆ์ก็จะสวดเพื่ออวยพร เพื่อให้เป็นสิริมงคล เพื่อปัดเป่าอัปมงคล และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ